ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำนะคะ ซึ่งทุกคน จะต้องได้รับมันอย่างแน่นอน ในผลแห่งการกระทำของเรานั้น ไม่ว่าสิ่งที่เราจะทำนะคะน้องๆ จะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมเลวก็ตาม ทุกคนต้องได้รับทั้งนั้นนะคะ คนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ ถือว่า จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่สามารถทำให้น้องๆเยาวชนที่น่ารักบางท่านนะคะ ที่คิดว่าจะทำความดี แต่มีความท้อถอย ไปฟังตัวอย่างของชายผู้นี้นะคะ และน้องๆจะได้รับทราบว่าการทำความดีนั้น น้องๆอย่าล้มเลิกง่ายๆนะคะ เพราะว่า ผลแห่งกรรมที่เราได้ทำมันคอยให้ผลอยู่แล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ก็ไปฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่งค่ะ เขาไม่เคยท้อเลยนะคะในการที่จะทำความดี ฟังดูนะคะเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร เกิดเป็นคนน่ะนะ มันจะต้องทำความดีเอาไว้นะ ผลดีน่ะ มันจะได้ส่งมาถึงตัวเรา คุณตาของผม ท่านมักจะสั่งสอน เรื่องการทำความดี ผมจึงซึมซับมาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ถึงกระนั้น ผมก็ยังทำความดีไม่ได้หมดทุกอย่าง จะมีเลวบ้างในบางครั้ง แต่ก็ไม่ถึงขนาดเลวจนสังคมรับไม่ได้ คุณตาของผมได้บอกว่า ความดีทำเอาไว้ไม่เสียหาย ใครไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ตัวเรา ใจเรารับรู้เอง มันก็จะทำให้เราอิ่มอกอิ่มใจไปตลอด นั่นมันคือความรู้สึกทั้งหมดของคุณตาผม แต่สำหรับตัวผมแล้ว บางครั้ง ความดีก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ มิหนำซ้ำ ยังทำให้เราจะต้องเจ็บตัว สูญเสียความรู้สึกดีๆไป บ่อยครั้ง ผมจะท้อแท้กับการทำความดี ผมคิดว่าทำไมทำแล้ว มันไม่ได้รับผลอะไรตอบแทนกลับมาเลย ถึงแม้ว่ามันจะสุขใจ แบบที่คุณตาได้บอกเอาไว้ แต่ก็ได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น ผมจะต้องฝืนใจทำความดี จะทำยังไงได้ ก็ในเมื่อผมน่ะ เกิดมาในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนให้เราเป็นคนดี เป็นผู้ที่กระทำความดี สมควรได้รับการยกย่องจากสังคม เรื่องราวของผมจึงได้ดำเนินมาพร้อมกับความวุ่นวาย และมันก็มีผลกระทบกับผม จนผมนั้นแทบจะหยุดทำความดี แต่ทว่าคุณตาของผมก็คอยเตือนสติ ว่าสักวันหนึ่ง ความดีน่ะ มันจะต้องกลับมาหาเรา มันจะทำให้เรามีความสุขกายสบายใจ จะเร็วหรือช้าไม่ต้องไปสนใจมัน ให้มันทำความดีให้สม่ำเสมอเข้าไว้ คุณตาของผมจะสอนแบบนี้ตลอด ผมเกิดมา ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่เลย จะมีก็แต่คุณตาที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กๆ ส่วนคุณยายของผม ท่านก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ผมยังไม่เกิด คุณตาได้เล่าให้ผมฟังว่า แม่ผมเลิกกับพ่อ แล้วก็เอาผมมาฝากเลี้ยงเอาไว้ ก่อนที่จะจากไป แม่ก็ได้บอกว่า แม่จะกลับมารับผม ถ้าแม่มีฐานะดีขึ้นมา ผมได้รอแม่ทุกคืนทุกวัน จนขี้เกียจจะคิดถึง และผมก็ลืมไปแล้ว ว่าผมมีแม่กับเขาด้วย ตา วันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมนะ ผมเอาดอกมะลิมากราบคุณตาครับ เฮ้ย ตาเป็นผู้ชายนะเว้ย ไม่ได้เป็นเพศแม่สักหน่อย แหมไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คุณตา คนที่ผมรักที่สุด ก็คือคุณตานี่แหละ และผมก็ถือว่าคุณตาน่ะ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมเลยแหละ เออ เอ็งพูดดีเว้ย ไอ้หลานรัก แล้วเอ็งน่ะ ไม่คิดถึงแม่ของเอ็งบ้างหรือไงวะ ไม่เลยครับ ผมลืมไปแล้วแหละ ว่าแม่น่ะ ได้เคยทำให้ผมเกิดขึ้นมา เฮ้ย เอ็งอย่าพูดอย่างนั้นนะ เจ้านนท์เอ้ย ยังไงน่ะ เขาก็เป็นแม่ของเอ็ง เอ็งคิดน้อยใจได้ แต่เอ็งน่ะห้ามโกรธจนไม่ให้อภัยแม่นะ แม่เอ็งน่ะ ก็คงจะมีความจำเป็น ถึงมาหาเอ็งไม่ได้ แต่ตาก็เชื่อนะ ว่าสักวันน่ะ แม่ของเอ็งมันจะต้องกลับมา เชื่อตาสิ คุณตาของผม ยังหวังว่าแม่จะกลับมา แต่ผมน่ะ เลิกหวังไปนานแล้ว แม่ไม่เคยส่งข่าวหรือว่าส่งเงินมาเลย นี่ถ้าตาไม่ไปเป็นมัคคนายกของวัด เราสองคนตาหลาน ก็คงจะไม่มีข้าวกินมาจนถึงทุกวันนี้ คุณตาของผมอายุมากแล้ว ท่านไม่มีแรงที่จะทำงานอย่างอื่น ก็ได้อาศัยหลวงพ่อท่านมีเมตตา ให้มาช่วยงานที่วัด จะได้มีอาหารเหลือจากคนทำบุญ กลับไปให้ผมกิน และผมก็ยังได้เรียนหนังสือ โดยเงินของหลวงพ่อได้ช่วยเหลือในบางส่วน คุณตาของผมเคยบอกว่า ถ้าไม่ห่วงที่จะต้องเลี้ยงดูผม ท่านจะบวชโดยไม่สึกไปแล้ว แต่ในเมื่อมีผมอยู่ด้วย ก็ต้องอยู่ดูแลกันต่อไป โดยที่ท่านก็ถือศีลภาวนา แล้วก็ทำความดีแทน คุณตาจึงมักคอยสอนผมให้ผมเป็นคนดี ยาเสพติดอย่าได้เข้าไปข้องแวะ ซึ่งปัจจุบันนี้ เด็กวัยรุ่นแถวบ้านผม ติดกันเกือบทุกคน จะมีก็แต่ผมเท่านั้น ที่พยายามหลีกหนี แล้วก็คอยเตือนพวกเพื่อนๆให้ออกห่างจากมัน โจ้ เชื่อข้าเถอะว่า เอ็งอย่าดูดยาเลยนะ เอ็งอย่ามายุ่งเรื่องของข้าเลยวะ ไอ้สีนนท์ ไอ้สีนนท์คนดี เอ็งน่ะ ไปอยู่กินขวดนมกับตาของเอ็งดีกว่าเว้ย เอ็งไม่เชื่อข้าก็ตามใจเว้ย เนี่ย ถ้าตำรวจจับเอ็งไปนอนในคุก จะหาว่าข้าไม่เตือนนะเว้ย ผมได้รับปากกับคุณตาของผม ว่าจะคอยสอดส่องดูแลเรื่องขบวนการค้ายา แล้วก็แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจท้องที่ทราบ ผลงานครั้งแรกของผม กวาดจับคนส่งยาไปได้สามคน แล้วก็จับผู้เสพได้อีกห้าคน ในนั้นก็คือไอ้โจ้เพื่อนของผมด้วย เอ็งแน่มากนะไอ้นนท์อย่าให้ข้าออกไปได้นะ ข้าจะเอาเอ็งถึงตายเลยแหละ คำอาฆาตของไอ้โจ้ ผมไม่กลัวเท่าไหร่ แต่ผู้ที่น่ากลัว ซึ่งก็มีผู้เสพติดบางคน ได้บอกกับผมว่า รนหาที่นักนะเองอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี เฮ้ยเอาผงขาวเนี่ยฉีดเข้าไปในตัวมันเลย จะได้รู้ว่ายาเสพติดมันวิเศษแค่ไหน อย่าอย่าทำผมผมกลัวแล้ว นี่คือผลแห่งการทำความดี สังคมยกย่องชั่วครู่ แต่ความเจ็บตัวและเจ็บใจได้บาดเข้าสู่ข้างในของผม ดี ที่มีตำรวจดีๆอยู่ในประเทศนี้ ท่านได้หาทางช่วยเหลือให้ผมได้อยู่อย่างปลอดภัย และไม่นาน คนเลวๆ ก็ได้ถูกจับเข้าตารางไป ความดีบางครั้ง มันอาจจะต้องแลกมาด้วยการเจ็บตัวบ้าง แต่คุณตาของผม ท่านก็ให้ผมอดทน เฮ้ย เจ็บตัวแค่นี้ไม่ถึงตายหรอกวะนนท์ แต่เราเนี่ยนะ ได้ช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้มากมาย ไม่ให้ตกเป็นทาสของยาเสพติด หลานของตาน่ะน่ายกย่องมาก คุณตาดูจะภาคภูมิใจในการกระทำของผมมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยสักบาท เงินก็ไม่เคยได้ เด็กอย่างผม ก็ไม่สนใจกับการถูกเรียกว่าเป็นคนดีนัก ผมอยากได้เงินมาซื้อขนมกินมาซื้อของใช้ หรือว่าเอามาให้ตามากกว่า แต่ก็ตาอีกนั่นแหละที่ไม่ให้ผมหวังอะไรในการทำความดี ผมยังคงทำความดีต่อไป ในวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังสาละวนอยู่กับการจัดที่จัดทางบนศาลา เพื่อที่จะให้คณะผ้าป่าที่มาจากกรุงเทพได้รับความสะดวก ไม่นานนัก ก็ได้มีชายวัยกลางคน ท่าทางภูมิฐาน เดินเข้ามาพร้อมกับผู้หญิงคราวลูก ซึ่งผมรู้ภายหลัง ว่าเธอคนนั้น ก็คือภรรยาน้อยของผู้ชายคนนั้น สองคนนั้นได้เดินเข้ามาหาผมแล้วก็ถามว่า หลวงพ่ออยู่ไหนเห็นไหม ผมก็ได้ชี้แล้วก็บอกว่าท่านอยู่ที่กุฏิหลังนั้น สองคนนั้นก็เดินไป และผมก็ก้มหน้ากวาดถูต่อ ระหว่างนั้น ผมก็ได้ยินเสียงไอ้สนิม เด็กเกเรรุ่นน้องเรียกมาจากทางด้านหลัง ผมจึงหันไปมอง แล้วก็จะต้องสะดุดตาลงที่บนพื้นศาลา เพราะว่ากระเป๋าสตางค์ใบเล็กสีดำตกอยู่ที่นั้น มันเป็นช่วงจังหวะ ที่ไอ้สนิมมันเดินเข้ามาพอดี เฮ้ยกระเป๋าใครวะ เฮ้ยข้าเห็นก่อนนะเว้ย ไม่รู้ของใครต้องเก็บเอาไปคืนเจ้าของเขานะ เอามาเดี๋ยวนี้เลยไอ้สนิม เฮ้ยได้ไงวะพี่นนท์น่ะจะเอาไว้คนเดียวนะสิฉันรู้นะ ฉันไม่ให้หรอก โอ้โหแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเต็มไปหมดเลยรวยแล้วเรา ไอ้สนิมมันถือวิสาสะเปิดกระเป๋าใบนั้นดูทันที เมื่อมันกระโดดตะครุบหมับเอาไปก่อนผม และถึงแม้ว่าผมจะบอกมันยังไงมันก็ไม่ยอมคืน มันได้ล้วงเอาเงินในนั้นไปจนหมด แล้วก็ทิ้งกระเป๋าใส่ถังขยะที่ผมถืออยู่ เฮ้ยเอาฝากทิ้งด้วยนะไม่รู้จะเอาไปทำไม แหมโชคดีจริงๆเลยเว้ย กะว่าจะมาดูพวกที่มาจากกรุงเทพเจอลาภลอยซะก่อนคราวนี้อยู่ไปได้อีกหลายวันไปก่อนนะพี่นนท์คนดี มันคงจะยากแล้ว ที่ผมจะไปเอาเงินคืนจากเจ้าสนิมมัน เพราะว่าเจ้าสนิมนั้น มันได้วิ่งด้วยความเร็วหายไปทางหัวโค้งถนน ผมมองดูกระเป๋าสตางค์ใบเปล่านั้น ไม่รู้เจ้าของเป็นใคร แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมได้จัดการเทขยะรวมไว้ในถุงดำ และประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป ผมก็เห็นหลวงพ่อ ได้เดินมากับชายหญิง ที่ไปหาท่านตั้งแต่แรก สองคนนั้นหน้าตาไม่ค่อยดีนัก ไม่รู้นะว่ามันหล่นตรงไหน มีทั้งเงินแล้วก็บัตรเครดิต แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะคุณพี่ นึกดูดีๆสิเผื่อว่าลืมไว้ที่ไหนในรถหรือเปล่า เนี่ยก่อนเดินขึ้นมาบนศาลาน่ะหนูยังจับอยู่เลยนะ มันจะต้องหล่นแถวๆนี้แน่ๆเลย ใจเย็นๆโยม อาตมาจะให้เจ้านนท์น่ะช่วยหาให้นะ ถ้าตกหล่นแถวนี้มันก็คงไม่หายไปไหนหรอก นนท์นนท์เอ้ยเข้ามาหาหลวงพ่อหน่อยสิ หลวงตาได้เรียกผมทันที ครับหลวงพ่อหลวงพ่อจะใช้อะไรผมหรือครับ เองน่ะช่วยคุณสองคนเนี้ยหากระเป๋าสตางค์หน่อยสิเขาทำมันตกเอาไว้น่ะ มันอาจจะหล่นอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ในตอนนั้น ผมคิดในใจว่า จะบอกเขาไปเลยว่าเจอ แต่เมื่อคิดอีกที ถ้าเขาถามเรื่องเงินในกระเป๋า ผมจะตอบเขายังไง ไอ้สนิมมันก็หายตัวไปแล้ว ผมจะปล่อยให้เรื่องเลยตามเลยก็ไม่มีใครรู้ และอีกอย่าง มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมด้วย แต่แล้ว ความดีที่ปลูกฝังผมไว้ มันก็เข้ามาค้านกับความคิด ผมต้องบอกความจริงแล้วก็คืนกระเป๋าให้กับผู้หญิงคนนั้น ผมยังยืนนิ่งคิดอยู่อย่างนั้นนานพอสมควร เฮ้ยไอ้นนท์เอ็งได้ยินที่ข้าพูดหรือเปล่าวะเนี่ย ได้ยินครับหลวงพ่อคือว่าผมน่ะ เห็นกระเป๋าของคุณสองคนนี้ผมเห็น อยู่ไหนหรือคะเออดีใจจังเลยนึกว่าหายซะแล้ว น้องเก็บเอาไว้ให้พี่ใช่ไหม ครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้รอเดี๋ยวนะ ผมรีบเทขยะในถุงดำออก หรือค้นหากระเป๋าใบนั้น เมื่อได้แล้วก็รีบนำไปให้เจ้าของ และทันทีที่เขาเปิดออก ก็ส่งเสียงโวยวายลั่นกิริยาท่าทาง ได้ผิดกับตอนแรก ตายแล้วเงินฉันหายไปไหนล่ะแกเอาไปหรือไงไอเด็กขี้ขโมยเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไหนไหนให้พี่ดูสิ เออไม่มีจริงๆด้วย พี่ให้น้องไว้ตั้งหลายหมื่นนะไม่เหลือสักบาท อย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง ไอเด็กคนนี้มันจะต้องเอาไปแน่ๆครับหลวงพ่อ ทั้งสองคนนั้นโทษผมเต็มๆหลวงพ่อท่านก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าท่านไม่รู้เห็นเหตุการณ์และในความเป็นจริง เงินในกระเป๋าใบนั้นก็ไม่ได้มีมาก หลายหมื่นอย่างที่เขาบอก เพราะว่าผมน่ะ เห็นไอ้สนิมมันหยิบไปไม่กี่ใบเท่านั้น ผมได้พยายามอธิบายเรื่องทั้งหมด แต่เขาสองคนก็ไม่ยอมฟัง โวยวายใส่ร้ายผม จะเอาตำรวจมาลากคอผมเข้าคุก หลวงพ่อท่านขอร้องไม่ให้เรื่องมันไปถึงขั้นนั้น โดยท่านได้ยอมชดใช้เงินทั้งหมดให้เป็นจำนวน สามหมื่น บาท หลวงพ่อมันไม่เยอะขนาดนั้นนะ ผมน่ะเห็นกับตาว่าไอ้สนิมน่ะมันหยิบไปแค่ไม่กี่ใบเท่านั้นแหละ ไม่จริงมันมีอยู่หลายหมื่นคุณพี่น่ะเพิ่งไปเปิดธนาคารมาให้ฉันเมื่อเช้านี้ เนี่ยถ้าไม่ชดใช้เงินมา แกเตรียมเข้าคุกได้เลย ผมชักจะท้อกับความดีของผมอีกแล้ว เมื่อคุณตาของผมรู้ข่าว ท่านก็รีบมาหาผมแล้วก็บอกกับหลวงพ่อ ว่าผมไม่เอาไปแน่นอน หลวงพ่อท่านก็เชื่อใจผมแล้วก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง หลวงพ่อท่านยังเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นพ่อค้าวัสดุก่อสร้างมาเสนอให้หลวงพ่อ ซื้อวัสดุที่ร้านทั้งหมดในการก่อสร้างวิหารหลังใหม่ แต่หลวงพ่อน่ะขอปรึกษาพระลูกวัดแล้วก็มัคคนายกก่อน เขาก็ไม่พอใจ เพราะว่าเป็นคนใจคอคับแคบ ทีเนี้ย ได้ทีก็เลยโมเมว่าเงินหายไปเยอะ อ้าวแล้วเขาไม่กลัวบาปกรรมหรือไงหลวงพ่อเอาของพระแบบเนี้ย ไม่รู้สิช่างเขาเถอะ ถ้าเขาคิดว่าเอาไปแล้วน่ะมันจะทำให้เขารวยขึ้น ว่าแต่เองเถอะ ให้เจ้านนท์น่ะไปตามหาตัวไอ้สนิมมาให้ข้าได้ไหม ครับหลวงพ่อผมน่ะจะต้องเอาตัวมันมายืนยัน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมให้ได้ ถึงแม้ว่าผมจะลากตัวไอ้สนิมมาให้หลวงพ่อที่วัดไม่ได้ แต่มันน่ะไปนั่งจ่อยอยู่ในคุก แต่เมื่อหลวงพ่อท่านแวะไปหามัน ไอ้สนิมก็ได้เล่าความจริงทุกอย่าง ว่ามันเป็นคนเอาเงินไปเอง แล้วมันก็ยังบอกว่าเงินที่มันเอาไปน่ะ มีจำนวน สองพันสามร้อย บาท สาบานยังไงมันก็บอกว่ามีเท่านั้น นั่นแสดงว่า พ่อค้ากับผู้หญิงคนนั้น ก็ได้โกงเงินกับพระไปหน้าตาเฉย อีกสองเดือนผ่านไป ผู้คนที่มาทำบุญที่วัดต่างก็พูดกันว่า พ่อค้าวัสดุก่อสร้างคนนั้น ถูกยิงตายพร้อมภรรยาน้อย โดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของภรรยาหลวงหรือว่าคู่อริ คุณตาได้บอกกับผมว่า เนี่ยเห็นไหมล่ะ มันคงจะเป็นเวรกรรมนะ ผลถึงเป็นแบบเนี้ย ดีแล้วล่ะ ที่หลานของตาน่ะเป็นคนดี มีทุกข์อะไรมันก็จะผ่านพ้นไปได้ มันทำความดีเอาไว้นะหลานตาเชื่อตานะ ความจริงมันก็ถูกที่คุณตาของผมพูด ตัวผมน่ะเคยเจอเรื่องร้ายๆสืบเนื่องมาจากการทำความดี แต่ก็สามารถรอดพ้นไปได้ ใครที่คิดชั่วกับผมก็ต้องมีอันเป็นไป เหมือนอย่างเจ้าโจ้ก็อีกราย มันออกมาจากคุกได้ไม่กี่วัน มันได้ตรงดิ่งมาหาผมที่บ้าน ทำทีมาขอโทษ ไอ้นนท์ไอ้นนท์เพื่อนรัก ข้าสำนึกผิดแล้วว่าขอบใจเองมากนะที่คอยเป็นห่วงข้าคอยเตือนข้าไม่ให้ข้าติดยาน่ะ เออไม่เป็นไรวะเองคิดได้ข้าก็ดีใจแล้วล่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะวะ ว่าแต่เองเถอะเลิกยาได้แล้วหรือยังวะ ก็เพราะเรื่องนี้แหละข้าเลยต้องมาหาเองให้เองน่ะช่วยพาข้าไปเลิกยาหน่อย ข้าน่ะไม่กล้าไปคนเดียวว่ะ เองไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยนะไอ้นนท์ เออเออก็ได้มันที่ไหนแล้ววะ แถวจังหวัดเรานะไม่มีศูนย์บำบัดนี่หว่า ไปกรุงเทพสิวะ ข้าน่ะจดที่อยู่เอาไว้แล้ว พรุ่งนี้เอ็งมาหาข้าที่นี่เลยนะเตรียมตัวไว้ด้วย ผมได้เอาเรื่องนี้ไปบอกตาของผม คุณตาก็เห็นว่า มันน่าจะเป็นการดีที่ได้ช่วยเหลือให้คนพ้นจากนรก คุณตาจึงได้อนุญาตให้ผมไปกับไอ้โจ้ ผมก็ไม่รู้เลย ว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับผม ครั้งแรกที่เข้ากรุงเทพ ผมก็นั่งรถหลับมาตลอดทาง ไอ้โจ้ได้พาผมลงรถตรงที่เขาเรียกว่าสายใต้ใหม่ แล้วก็นั่งรถต่อไปที่ชุมชนหนึ่ง มีคนพลุกพล่านมาก ทางเดินแคบๆ พื้นปูนสองข้างทางเป็นบ้านสังกะสีเรียงติดๆกัน ผมสงสัยว่ามันจะเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดได้ยังไง เฮ้ยไอ้โจ้นี่มันที่ไหนวะ ก็นี่แหละเว้ยที่เขาเลิกยากันน่ะ เดินไปอีกหน่อยเถอะวะก็จะได้เห็นพวกติดยาน่ะเขารวมตัวกันอยู่ที่นั่น สีหน้าของไอ้โจ้ มันดูมีลับลมคมใน แต่ผมก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไรเลย เดินตามมันไป จนถึงบ้านหลังหนึ่ง ก็ได้มีผู้ชายท่าทางเหมือนนักเลงยืนอยู่ที่นั่นสองคน มันน่าแปลก ที่เขารีบเปิดประตูให้ผมกับไอ้โจ้ โดยที่ไม่ไถ่ถามอะไรสักคน มีแต่รอยยิ้ม เมื่อมองหน้าไอ้โจ้ ทันทีที่ผมก้าวเข้าไปข้างใน ประตูบ้านก็ปิด ผู้คนที่อยู่ในบ้าน มีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เสพยากันอย่างอิสระ ที่นั่น มันเป็นสถานที่เลิกยาเสพติดหรือว่าที่เสพยาเสพติดกันแน่ ผมชักสงสัยขึ้นมาเสียแล้ว ไอ้โจ้นี่มันอะไรกันวะ โถ่เอ้ย เป็นไงล่ะข้าน่ะได้พาเองมาดูสภาพคนที่รักการเสพยาไงล่ะ เองเห็นไหมล่ะ ทุกคนน่ะเขามีความสุขกันหมด ข้าน่ะก็เลยอยากให้เองเป็นอย่างนี้บ้าง จะได้รู้ว่ามันสนุกแค่ไหน เองน่ะอย่ามัวเป็นคนดีของสังคมอยู่เลยวะเชื่อข้าเถอะไอ้นนท์ นี่เองหลอกข้ามาหรือไงวะไอ้โจ้ ไม่เอาข้าจะกลับบ้าน จะรีบกลับไปไหนละไอ้น้อง คนนี้หรือวะไอ้โจ้ เพื่อนที่ทำเองติดคุกน่ะ หน้าตาดีๆอย่างเงี้ยฝรั่งแก่ๆมันคงต้องชอบแน่ๆใช่ครับพี่เสือ ยังไงอ่ะผมขอยากับเงินเป็นค่าตัวมันหน่อยนะครับแล้วผมจะรีบไป ได้เลย ไปเอาที่ฝ่ายการเงินข้างบนบ้านโน่น ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันพูดอะไรกัน ไอ้โจ้เดินหายไป ปล่อยให้ผมอยู่กับผู้ชายชื่อว่าเสือ แต่ท่าทางมันเหมือนผู้หญิง มันเดินเข้ามาลากตัวผมเข้าไปในห้อง แล้วก็จัดการขังผมเอาไว้ ผมได้อยู่ในห้องนั้นหนึ่งคืน โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลย จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น เสียงปืนก็ดังขึ้นภายในบ้านหลังนั้น ผู้หญิงได้ร้องวีดว้ายแสบแก้วหู ผมพยายามพังประตูออกไป แต่ไม่สำเร็จ จนสักครู่ ก็มีเสียงเหมือนคนไขกุญแจเข้ามา เป็นตำรวจสองนาย ได้เข้ามาจับกุมตัวผม แล้วก็ค้นตัว ปรากฏว่าเจอยาบ้า ในกระเป๋ากางเกงของผม จึงได้จับผมไปโรงพัก พร้อมกับกลุ่มชายหญิงในบ้านหลังนั้น ไอ้พวกมั่วยา โดนจับไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่เข็ด คราวนี้นะ รัฐบาลเอาจริง นางตุ๊ดกระเทย ที่เป็นเจ้าของบ้านน่ะโดนประหารแน่นอน ทั้งขายยา แล้วก็ส่งเด็กให้ฝรั่งวิตฐาน อ้าวแล้วเด็กผู้ชายคนนั้นล่ะครับผู้กอง เขาบอกว่าไม่รู้เรื่องโดนเพื่อนหลอกมาแล้วก็ถูกจับขังไว้ในห้อง จะเอายังไงดีครับ แต่เขามียาบ้าอยู่ในตัวนะ คงต้องรอให้ญาติมาประกันตัวน่ะแล้วค่อยว่ากันอีกที คุณตาของผม ได้มาพร้อมกับหลวงพ่อ โชคดีที่คุณตำรวจอำเภอบ้านผม เขาได้จับไอ้โจ้ได้ มันรับสารภาพ ว่ามันหลอกผมมาจากไหน และมันก็เป็นคนเอายาบ้ามาใส่กางเกงของผม เพราะกลัวว่าระหว่างทางตำรวจจะจับ จึงคิดที่จะโยนความผิดมาให้ผม มันเลวจริงๆ ผลกรรมจึงได้ย้อนถึงตัวมัน ส่วนตัวผมก็แคล้วคลาด มันคงจะเป็นเพราะว่าความดี พระท่านจึงคุ้มครอง ไม่ต้องถูกส่งไปขายให้ฝรั่ง คุณตาได้ปลอบใจผม แล้วก็สอนให้ผมเป็นคนดีต่อไป ตัวผมก็ยังคงเป็นสายลับให้ตำรวจ นำจับคนร้ายทั้งขโมยแล้วก็ขายยา จนได้เริ่มหมดไปจากอำเภอที่บ้านผมอยู่ ทางตำรวจได้มอบรางวัลให้ผม ทั้งเงินและก็ของขวัญ โรงเรียนก็ให้ผมเรียนฟรี ชื่อเสียงของผม เริ่มเป็นที่รู้จักกันในด้านความดี ผมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง ปัจจุบันนี้ ผมมีความสุขทั้งทางกายและทางใจมาก แม่ ได้กลับมาจริงๆเหมือนที่คุณตาของผมบอก ท่านกลับมา พร้อมกับเงินทุนจากสามีฝรั่งที่แบ่งให้ก่อนตาย แม่ของผมได้ปลูกบ้านใหม่ให้ตา แล้วก็เปิดร้านขายของชำกันอยู่ที่นั่น ผมให้อภัยแม่ เพราะท่านเป็นคนที่ให้ผมเกิดมาบนโลกใบนี้ ส่วนคุณตา ท่านเป็นผู้สั่งสอนให้ผมทำความดี แล้วก็คอยพูดให้กำลังใจผม อย่าท้อกับการทำความดีนะหลานนะ ผลดีน่ะจะส่งมาหาหลานเอง